ถ้าไปสอบถามทางประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลว่ามีความเป็นห่วงกับสถานการณ์น้ำท่วมขณะนี้มากน้อยขนาดไหนโดยเฉพาะพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณพยุงศักดิ์ตอบชัดเจนนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่น่าเป็นห่วงครับด้วยเหตุผลหลายอย่างเอาตั้งแต่เรื่องแรกก่อนครับมองดูแล้วพื้นที่ต่างๆยังสามารถที่จะกระจายปริมาณน้ำรวมถึงระบายน้ำได้อยู่แม้ว่าฝนจะตกหนักในช่วงนี้แต่ถ้าหากว่ามีการระบายน้ำโดยไม่กักเก็บเอาไว้ก็เชื่อว่าจะไม่ทำให้น้ำท่วมขังนานรวมถึงแนวทางในการป้องกันน้ำท่วมของนิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่เองก็มีการสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมถูกต้องตามหลักทางวิชาการเลยไม่ห่วงแม้ว่าจะมีเรื่องของปัญหาน้ำใต้ดินก็ตามทีครับเพราะว่าคำแนะนำในการก่อสร้างกำแพงป้องกันน้ำมาจากทางองค์การเพื่อความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งญี่ปุ่นหรือว่าใจก้าเลยด้วยก็เลยมีการลงเสาเข็มที่ถูกต้องว่าลึกกี่เมตรแล้วก็มากกว่ากี่เท่าจากกำแพงที่สูงมาเหนือพื้นดินเพราะฉะนั้นต่อให้ปีนี้น้ำท่วมเท่ากับปีที่แล้วก็เชื่อว่าภาคนิคมอุตสาหกรรมจะสามารถรองรับปริมาณน้ำได้ ส่วนความคืบหน้าในการก่อสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมนะครับทางปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมคุณวิทูล สิมะโชคดีก็พูดภาพรวมว่าตอนนี้คืบหน้าไปแล้วมากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไล่เรียงกันไปนะครับเอาพื้นที่ปทุมธานีก่อนกับเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมของนวนครเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับขณะที่สวนอุตสาหกรรมโรจนะคืบหน้าไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้านว่าไฮเทคคืบหน้าไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางกะดีคืบหน้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางปะอินคืบหน้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่น่าห่วงที่สุดก็คือนิคมสหรัตนนครแต่ก็ยังได้รับการช่วยเหลือนะครับจากทางกองทัพบกที่มีการจัดส่งกำลังพลมาพร้อมกับเครื่องจักรกลที่มาร่วมกันสร้างเขื่อนดินมีความคืบหน้าไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นฮะ เพราะฉะนั้นดูจากความคืบหน้าเรื่องของการสร้างกำแพงป้องกันน้ำท่วมแล้วก็ถือได้ว่าเกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมที่จะรับมือมวลน้ำนะครับ ไปดูเรื่องของท่าอากาศยานไทยกันหน่อยครับเพราะว่าวันที่หนึ่งตุลาคมจะมีการย้ายเรื่องของเที่ยวบิน Low Cost Airline สำหรับสายการบินหลักๆอย่างทาง Air Asia มาลงที่ท่าอากาศยานดอนเมืองด้วยเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกจากทางทอทสำหรับผู้โดยสารท่านไหนที่ต้องเดินทางไปมาหาสู่กันระหว่างสองสนามบินคือดอนเมืองกับสุวรรณภูมิก็จะมีการจัดบริการรถ shuttle bus ให้นะครับ ทางรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของทอทคุณสมชัยสวัสดิผลบอกครับว่าหลังจากวันที่หนึ่งตุลาเมื่อ Low Cost Airline ย้ายมาใช้บริการที่ดอนเมืองแล้วเชื่อว่าจะมีผู้โดยสารจำเป็นต้องเดินทางเชื่อมต่อสองสนามบินนี้เพราะฉะนั้นการจัดรถ shuttle bus จะมีทั้งหมดสี่คันด้วยกันครับให้บริการตั้งแต่หกโมงเช้าจนไปถึงสี่ทุ่มและจะออกจากต้นทางทั้งที่ดอนเมืองและก็สุวรรณภูมิทุกๆหนึ่งชั่วโมงใช้เส้นทางก็คือทางด่วนในการเดินทางก็เชื่อว่าจะทำให้ผู้โดยสารสามารถเดินทางสะดวกมากขึ้นโดยจุดที่จอดนะครับถ้าเกิดว่าเป็นท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจะอยู่ที่อาคารผู้โดยสารชั้นสองประตูสามส่วนที่ดอนเมืองจะอยู่ที่อาคารผู้โดยสารหนึ่งชั้นหนึ่งส่วนการประมาณการเมื่อเริ่มต้นใช้ดอนเมืองจริงจังมากขึ้นตั้งแต่หนึ่งตุลาคมก็จะทำให้ผู้โดยสารที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิลดลงไปประมาณวันละ หนึ่งหมื่น คนนะครับ ส่วนเรื่องใหญ่ของเศรษฐกิจโลกในวันนี้ที่เรารอคอยกันอยู่ครับก็คือกรณีของศาลรัฐธรรมนูญเยอรมนีจะมีการพิจารณาว่าตกลงแล้วรัฐบาลของเขาจะสามารถจัดตั้งกองทุนที่มีชื่อว่ากองทุนกลไกรักษาเสถียรภาพยุโรปหรือว่า อี เอส เอ็ม ได้หรือไม่พาไปดูก่อนนะครับว่าที่มาของเรื่องนี้มาจากอะไรด้วยความที่การรวมตัวกันของประเทศสมาชิกในสหภาพยุโรปนั้นเขามีการกำหนดเอาไว้ว่าจะมีการใช้อัตราแลกเปลี่ยนเดียวกันก็คือค่าเงินยูโรและก็ใช้นโยบายการเงินเดียวกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้เห็นทั้ง สิบเจ็ด ชาติสมาชิกของ อี ยู เนี่ยก็จะมีการกำหนดอัตราดอกเบี้ยมาจากทาง อี ซี บี หรือว่าธนาคารกลางของยุโรปแต่ว่าในส่วนของนโยบายการคลังครับเขาไม่ได้ใช้ร่วมกันเพราะฉะนั้นแต่ละประเทศก็ต้องไปหาฉันทามติของประเทศตัวเองมาก่อนก็เลยกลายเป็นที่มาว่าทำไมเรื่องของ อี เอส เอ็ม ก่อนที่รัฐบาลเยอรมนีจะสามารถเดินหน้าร่วมกับประเทศสมาชิกได้จึงต้องเข้าสู่การพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเยอรมนีนะครับ แนวทางในการตัดสินครับแน่นอนว่าสองแนวทางหลักๆก็คือแนวทางแรกศาลให้ผ่านแนวทางที่สองศาลไม่ให้ผ่านซึ่งถ้าเกิดว่าศาลมองว่าผ่านไม่ขัดกับกฎหมายเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือประเทศสมาชิกโดยเฉพาะประเทศที่มีปัญหาก็จะสามารถรับเงินช่วยเหลือจากทาง อี เอส เอ็ม ได้อย่าลืมนะครับเยอรมนีมีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดในสหภาพยุโรปเพราะฉะนั้นก็จะเป็นพี่ใหญ่ในการอัดเงินช่วยเหลือเข้ามายังประเทศสมาชิกผ่านทางกองทุน อี เอส เอ็ม และถ้าเกิดเป็นแบบนั้นก็จะทำให้ประเทศที่มีปัญหาได้รับเงินช่วยเหลือและสิ่งที่ตามมาก็คือค่าเงินยูโรน่าจะแข็งค่าได้ในระยะสั้นแต่อีกด้านหนึ่งครับต้องยอมรับเหมือนกันว่านับตั้งแต่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมาอย่างในฝั่งของสหรัฐเองเวลาธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินของรัฐแล้วก็สถาบันการเงินอื่นๆเนี่ยได้รับเงินช่วยเหลือไปแล้วปรากฏว่าสถาบันการเงินเหล่านั้นมักไม่นำไปปล่อยสินเชื่อให้กับภาคเศรษฐกิจที่แท้จริงต่อแต่กลับเอาเงินไปฝากกับธนาคารกลางสหภาพยุโรปเองก็เกิดปัญหาคล้ายๆกันครับธนาคารของยุโรปพอได้รับเงินช่วยเหลือไปแล้วไม่ยอมเอาเงินไปปล่อยสินเชื่อแต่กลับเอาเงินไปฝากไว้กับธนาคารกลางของยุโรปเพราะฉะนั้นในมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์หลายคนก็มองว่าต่อให้ผ่าน อี เอส เอ็ม ออกมาได้เนี่ยก็เป็นการแก้ไขปัญหาในระยะสั้นหรือเป็นการซื้อเวลาเท่านั้นเองเพราะโครงสร้างพื้นฐานของปัญหาจริงๆไม่ได้รับการแก้ปัญหาแต่อย่างใดแต่กรณีเลวร้ายครับก็คือหากการจัดตั้งกองทุน อี เอส เอ็ม นั้นขัดกับกฎหมายและศาลท่านไม่ให้สิ่งที่ตามมาก็คือจะเกิดปัญหาการขาดสภาพคล่องของบรรดาสถาบันการเงินและประเทศที่มีปัญหาอยู่ในขณะนี้เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นปัญหาหลักนะครับที่ทางกลุ่มทอยก้าโดยเฉพาะทางธนาคารกลางของยุโรปหรือว่า อี ซี บี ต้องหาเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมและก็อาจจะทำให้มีบรรดาสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่อาจจะถึงขั้นต้องล้มหายตายจากไปจากสหภาพยุโรปด้วยแต่พอไปซาวเสียงหลายต่อหลายคนก็เชื่อว่าสุดท้ายศาลท่านเนี่ยก็น่าจะให้ผ่านสำหรับกองทุน อี เอส เอ็ม เพราะแม้ด้านหนึ่งบรรดาประชาชนของเยอรมนีอาจจะมีการตั้งคำถามและไม่เห็นด้วยว่าทำไมเงินภาษีที่เขาต้องจ่ายไปเนี่ยทางรัฐบาลต้องเอาไปช่วยเหลือประชาชนในประเทศสมาชิกอื่นๆที่ไม่ใช่ประเทศของตัวเองแต่เชื่อว่าสุดท้ายศาลก็น่าจะให้ผ่านอยู่ดีนะครับ ภาพรวมของการลงทุนในวันนี้ก็เลยยึดโยงกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็รวมถึงการประชุมของธนาคารกลางของสหรัฐที่ผลน่าจะออกมาวันพรุ่งนี้กับวันมะรืนนี้ด้วยและสุดท้ายครับด้วยความที่ยังไม่มีความชัดเจนหุ้นไทยครับก็เลยปิดตลาดช่วงเช้าปรับลดลงนะครับ สามจุดเก้าหก จุดและปิดครึ่งเช้าไปที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหกจุดเก้าเจ็ด จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทเรียกได้ว่าเป็นการขายทำกำไรเพื่อรอความชัดเจนก่อนจริงๆเป็นลดลงนะครับ สามจุดเก้าหก จุดส่วนค่าเงินบาทช่วงเช้าเปิดตลาดมาอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทเก้า สตางค์ถึง สิบเอ็ด สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐครับก็มีการอ่อนค่าลงมาเล็กน้อยครับจากปิดเมื่อวานนี้ สามสิบเอ็ดบาทเจ็ด สตางค์ถึง เก้า สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ ราคาน้ำมันดิบในตลาดล่วงหน้าไนเม็กปรับขึ้นมา สิบสอง เซนต์อยู่ที่ เก้าสิบหกจุดห้าสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ขณะที่ราคาทองคำครับไม่เปลี่ยนแปลงจากเมื่อวานทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ ขายออก สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ รูปพรรณขายออก สองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พักกันก่อนสักครู่ครับช่วงหน้ามาดูข่าวต่างประเทศวันครบรอบนะครับเหตุการณ์ในวันๆจะมีอะไรคืบหน้าบ้างติดตามได้ช่วงหน้าครับ